ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ฟังไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะคุณกนกวรรณ
ค่ะ
ไปพูดคุยกันกับนายแพทย์เรืองศิลป์เถื่อนนาดีผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีค่ะอาจารย์หมอเรืองศิลป์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เขตสิบอุบลราชธานีนี่สปสช.ดูแลจังหวัดไหนบ้างคะ
มีห้าจังหวัดครับมีมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษครับ
เหมือนกับจะเป็นอีสานทางทางทางเหนือ
อีสานใต้
ใต้หรือเหนือ
เป็น
น่าจะ
อุบล
อีสานใต้
อีสานใต้อีสานใต้
อีสานใต้เนาะอยู่ทางด้านโน้นก็โอ้โหอุบลนี่ก็จังหวัดใหญ่นะ
ค่ะ
ที่ที่ครอบคลุมดูแล
อุบลนี่มียี่สิบ ยี่สิบเจ็ดที่แปดอำเภอครับ
ค่ะ
ยี่สิบแปดอำเภอเลยโอ้โหขอบเขตที่สปสชเขตสิบดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยสปสชเขตสิบสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าภาคีเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยเรามีที่เป็นเครือข่ายโดยตรงกับพวกเราเนี่ยก็จะมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ภาคประชาชนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หลักประกันสุขภาพศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพ ภาคประชาชนนะครับนี่เป็นโดยตรงเลยในส่วนที่มา สร้างกิจกรรมร่วมกันก็จะ รวมอีกมีเครือข่ายประชาชนเก้าด้านนะครับเครือข่ายองค์กรประชาชนเก้าด้านเนี่ยถ้าพูดจากแค่นี้มันไม่เข้าใจว่ามีเครือข่ายอะไรบ้างนะครับก็จะมีเครือข่ายเด็กและเยาวชนเครือข่ายสตรี
ค่ะ
ค่ะ
เครือข่ายผู้สูงอายุผู้พิการผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับแรงงานนอกระบบชุมชนแออัด และเกษตรกรแล้วก็เครือข่ายชนกลุ่มน้อยที่อุบลเรานี่จะจะไม่มีเฉพาะเครือข่ายชุมชนแออัดกับแรงงานนอกระบบครับที่ยังไม่ก่อรวมตัวกันนอกนั้นเนี่ยเรามีเครือข่ายครบครับ
โอ้ชนกลุ่มน้อยแถบอีสานใต้ก็มีเหรอคะอาจารย์
คือคือตอนนี้ยังไม่รวมกลุ่มกันเพียงแต่ว่าจะเป็นชนชาวชายขอบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่อพยพมาตั้งแต่สมัยสงครามสงครามลาวเวียดนามนะครับ
ค่ะ
มาอยู่แถวฝั่งโขงนี่ก็จะมีอยู่เยอะพอสมควรเท่าที่มีการสำรวจของของมหาวิทยาลัยอุบลนี่ก็อยู่ตกอยู่เกือบสองหมื่น สองหมื่นรายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันอันอันนี้สปสช.ก็ต้องดูแลสิทธิประโยชน์ของเขาด้วยใช่ไหมคะ
สิทธิสิทธิประโยชน์ที่กลุ่มนี้ได้รับในบางส่วนมีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่บางส่วนก็ยัง ยังต้องซื้อบัตรประกันสุขภาพที่กระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบอยู่ครับ
ค่ะ
ที่ที่เป็นแรงงานต่างเขาถือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวไม่มีสิทธิหรือหลักประกันอันใดนะครับก็ต้องซื้อบัตรประกันสุขภาพ
ค่ะโอ้คุณกนกวรรณดิฉันคนอีสานโดยกำเนิดนี่สารภาพเลยค่ะว่ามองข้ามว่าแถบอุบลอะไรทางเนี้ยจะมีชนกลุ่มน้อยอยู่ลืมไปว่า
ค่ะ ค่ะ เป็นตะเข็บชายแดน
เป็นตะเข็บชายแดนนะคะอาจารย์
ค่ะ
เราติดเขมรกับลาวครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอาจารย์คะแล้วแล้วประเด็นเรื่องของการร้องทุกข์ของของคนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่เรื่องที่เขาร้องเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ในในประเด็นนี้เนี่ยเราคือคือศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กับศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพของภาคประชาชนเนี่ยมีกระจายอยู่ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามีเรื่องที่ประชาชนเขาได้รับความเดือดร้อนหรือไปแล้วใช้สิทธิตามหลักประกันสุขภาพแล้วไม่ได้ไม่ได้ดังที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ตั้งใจไปเนี่ยนะครับเขาก็จะมาร้องเรียนซึ่งส่วนใหญ่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับให้ข้อมูลที่แท้จริงให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็ประสานงานกับทางหน่วยบริการ
อย่างที่เขาคาดหวังค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มีก็จะมีกรณีบางกรณีเช่น ไปไปรับแล้วทำไมทางโรงพยาบาลเรียกเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็จะเป็นผู้ประสานให้ความกระจ่างซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแก้ไขให้ก็ ก็มีบางหน่วยบริการต้องคืนเงินให้เขาเพราะว่าไม่ได้ ผู้ผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจอย่างนี้ก็มีนะครับ
อืมค่ะ นะคะก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของหลักประกันสุขภาพสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะอาจารย์คะค่ะ
ตอนนี้อีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับในภาคประชาชนเนี่ยก็จะมีที่ที่
ค่ะ
ร่วมมือกับหน่วยบริการจัดตั้งขึ้นมาก็คือกลุ่มมิตรภาพบำบัดกับจิตอาสาต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้จะจะช่วยทั้งหน่วยบริการแล้วก็ช่วยภาคประชาชนให้ให้เขาถึงบริการได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ อย่างมั่นใจนะครับอย่างเช่นว่าเขามาโรงพยาบาลแล้วก็จะทำตัวยังไงแล้วก็เขาจะเดินไปห้องไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มจิตภาพไอ้จิตอาสาเนี่ยช่วยนะครับ
ค่ะ
ในอีกกรณีเช่นกลุ่มมิตรภาพบำบัดเช่นพวกมะเร็งพวกที่เป็นโรคเรื้อรังอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมีเพื่อนเขาที่เป็นผู้ป่วยด้วยกันมามาเป็นกลุ่มมิตรภาพบำบัดคือให้กำลังใจ ให้สอนวิธีกินยาให้ทำตรงไปตรงตามนัดอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเหล่าเหล่ามิตรภาพบำบัดหรือว่าจิตอาสาเหล่านี้ก็ต้องผ่านกระบวนการฝึกอบรมจนมีความรู้ความสามารถ
มีการอบรมโดยหน่วยบริการนะครับ
ที่ที่จะให้ข้อมูลได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นก็เป็นอสมเราหรือไม่ก็ข้าราชการเกษียณอายุแล้วอย่างเงี้ยครับเข้าไปช่วย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นกระบวนการภาคประชาชนที่ ที่ช่วยให้การบริการชาวบ้านได้ได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างมิตรภาพบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆอาจารย์พอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าในเขตของอีสานตอนใต้หรือว่าตอนล่างเนี่ยโรคไหนเข้มแข็งบ้างคะคือเคยไปดูงาน
เครือข่ายเครือข่ายกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งครับอย่างผู้
ต่างจังหวัดค่ะเครือข่ายไหนบ้างอะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ป่วยมะเร็งนี่จะถือว่าเข้มแข็งมาก
ค่ะ
ผู้ป่วยโรคหัวใจ นะครับโรคไตวายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างกรณียกตัวอย่างผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเวลาเขามาจากต่างจังหวัดมามาฉายแสงที่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมมติว่ามาจากมาจากหลายเขตนะมาจากสุรินทร์ร้อยเอ็ดก็มีนะครับนอกเขตก็มา พอมาฉายแสงที่นี่เนี่ยมันไม่มีบ้านพักเพราะต้องนอนรอรอฉายแสงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มมิตรภาพบำบัดเขาเนี่ยก็จะช่วยหาที่พัก ในราคาถูกให้มา หากับข้าวกับน้ำมามาให้ มากินด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ
มาแบ่งกันรับประทานอืม
กลุ่มที่อยู่อุบลก็จะมาช่วยเหลือพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาจากต่างจังหวัดนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือแบบแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่อีกกลุ่มหนึ่งก็เวลา ไปอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะมีกลุ่มจากกลุ่มลูกผู้ป่วยมะเร็งเหมือนกันไปเยี่ยมที่บ้านให้กำลังใจอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นการช่วยทั้งกำลังใจและช่วยทางด้านกายภาพด้วยนะครับ
ค่ะโอ้โหคือเคยไปอะค่ะคุณกนกวรรณไปเยี่ยมเนอะอย่างเหมือนที่อาจารย์เรืองศิลป์เล่าให้ฟังเนี่ยเวลาที่ผู้ป่วยจะไปหาหมอก็ต้องไปพักค้างคืนแต่บางครั้งเนี่ยเขาอาศัยไปนอนที่โรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลบางที่ก็ไม่ได้เปิด
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นอนนะคะก็จะนอนตามทางเดินหรือระเบียงอะไรบ้างแต่ถ้ามีที่พักราคาถูกเหมือนที่อาจารย์หมอเรืองศิลป์พูดถึงเนี่ยเคยไปใช้บริการดิฉันตามตามผู้ป่วยไปไปถามเขาเขาบอกว่าค่าที่พักคืนละสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ที่เขาไปพักนะคะแล้วก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัย
ครับ
อืม
แล้วก็อาหารการกินเหมือนที่อาจารย์พูดถึงพูดถึงเนี่ยค่ะซึ่งซึ่งฟังแล้วเนี่ยก็ชื่นใจนะในความโชคร้ายที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจของของผู้ป่วยด้วยกันที่ดูแลทีนี้ถ้าพูดถึงผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่ใช้การ
ค่ะ
ฟอกไตทางหน้าช่องท้องเห็นบอกว่าแถบอุบลนี่แหละมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เขานำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ใช้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างไตส่วนหนึ่งมันจะเป็นอุปกรณ์ที่สะอาดนะครับเช่นถุงน้ำยาที่ปล่อยปล่อยน้ำยาเข้าไปในช่องท้องเนี่ยในถุงชุดนี้จะไม่ได้จะไม่มีของเสียจากผู้ป่วยเข้าไปนะครับ
ค่ะ
กลุ่ม อุปกรณ์ชุดนี้ก็จะทิ้งไปวันวันหนึ่งในหลายหลายพันหลายร้อยกิโลนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้ารวมเฉพาะในเขตเราเนี่ยก็หลายร้อยกิโลเหมือนกันก็มีทางหน่วยบริการกับ กลุ่มแม่บ้านในแต่ในหลายอำเภอนะครับที่คิดว่าจะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์รีไซเคิล ก็อาจจะไปทำชุดทำแผลไอ้กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าไอ้กระเป๋าจ่ายตลาดกระเป๋าสตางค์อะไรนี้นะครับบางคนก็ทำเป็นเสื้อบางคนก็ทำเป็นผ้าคลุมผ้าคลุมเตียงปลอกหมอนผ้ากันเปื้อนทำดอกไม้ทำเสื้อกันฝนนี่เยอะแยะมากมายหลายหลายอย่างนะครับแม้กระทั่งที่นอนลมที่นอนอารมณ์ที่
ค่ะ
ท่านทั้งสองท่านเคยเห็นไหมครับที่ที่ผู้ป่วย
ไฟไหม้อัมพฤกษ์อัมพาต
อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วต้องนอนติดเตียงนะครับ
เคยค่ะอาจารย์เคยเคยเคยทดสอบการนอนด้วยนะ
เคยทดสอบด้วยใช่ไหมค
อืม
<laughs> เคยมันจะเด้งดึงหน่อยนึง
รับ คือคือมันจะช่วยไม่ให้เกิดแผลแผลกดทับนะครับ
แผลกดทับใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ครับอันเนี้ยกลุ่มแม่บ้านเหล่านี้ก็ก็นำไปไปไปประดิษฐ์ขึ้นมาไปกระทำไปประดิษฐ์ขึ้นมาไปส่งขายในราคาที่เป็นกันเองนะครับก็เท่าที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะมีที่โรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทาซึ่งยังกำลังผลิตอยู่นะครับแล้วก็โรงพยาบาลตระการพืช ผลที่จังหวัดอุบลราชธานีโรงพยาบาลอำนาจเจริญที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเลิงนกทาอยู่ยโสธรนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาเขาทำได้ดีมากแล้วก็มีครูครูจากวิทยาลัยการอาชีพเนี่ยเป็นฝึกให้ครับ ครูที่มีมี ดีไซน์เก่งๆและครูที่สอนวิชาฝีช่างฝีมือเนี่ยนะครับแล้วช่างดีไซน์เนี่ยไปช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์บางบางที่จากเลิงนกทาผมไปเยี่ยมเนี่ยก็ก็บอกว่ามีออเดอร์จากต่างประเทศด้วยนะครับ
โอ้เขาขายออนไลน์เหรอคะอาจารย์ถึงถึงไปไกลถึงต่างประเทศ
ขายออนไลน์เลยครับ ครับผม
ค่ะ
คือคือทั้งโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลเป็นผู้ประสานงานด้วยกับกลุ่มแม่บ้านที่นี่ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างชาวบ้านกับทางหน่วยบริการครับ
น่าชื่นชมมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่ในในช่วงที่รายการของเราออกอากาศก็เข้าไปดูได้ที่โรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทาหรือที่ตระการพืชผลไหมคะอาจารย์ว่า
ครับใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนที่อาจารย์หมอเรืองศิลป์พูดถึงมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าเพราะว่าของ
ดิฉันอยากได้นี่จังเลยค่ะอาจารย์หมอ
ของที่ใช้ในการล้างบางไตเนี่ยเหลือเยอะมากแล้วก็เป็นเป็นพลาสติกเป็นเป็นวัสดุอย่างดีนะครับอย่างดีมาก
อืม ค่ะ
ทนทานแล้วก็สะอาดด้วยนะครับ
ค่ะอยากได้หมอนเอ่อป้องกันพวกอะไรนะพวกคอตกหมอนอะไรอย่างเงี้ยทำจากนะถ้าเป็นที่นอนลมถ้าทำได้เนาะ
ใช่ใช่นี่เขาก็ทำครับ
น่าจะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่ที่อาจารย์หมอพูดมาเนี่ยความเข้มแข็งของกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพบำบัดหรือว่าจิตอาสาเนี่ยในส่วนของสปสชเขตสิบอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดนึงเกิดจากอะไรอะคะ
ครับคือความความได้ทำงานร่วมกันกับภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายก็ด้านอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้กับเรื่องของศูนย์ประสานงานรวมจนถึง มิตรภาพบำบัดจิตอาสาเนี่ยนะครับเรามีกลไกหนึ่งที่ทางองค์กรภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาคือเขาเรียกกลไกภาคนะครับกลไกภาคเนี่ย
กลไกภาค
เขาจะแบ่งประเทศไทยเป็นเป็นเก้าเก้าภาคมั้งครับ
ค่ะ
ทางอีสานเราก็จะมีอีสานบนกับอีสานล่าง ก็เป็น องค์กรนี้ก็จะมาร่วมประสานงานกับพวกเรานะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่า ของของสปสชเนี่ยเรามีการร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งเป็น กองทุนหลักประกันสุขภาพ ประจำท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น ชื่อเล่นๆก็คือกองทุนตำบลนะครับชื่อเล่นๆก็มีเงินจากสปสชกับเงินจากอบทท้องถิ่นรวมกันเป็นกองทุนแล้วก็ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของระบบสุขภาพนะครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในเมื่อชาวบ้านเราอยากให้ชาวบ้านเข้มแข็งเพราะเพราะในกรรมการกองทุนนี้ก็จะมีทั้ง ทางการก็จะมีท่านนายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับผู้บริการโรงพยาบาลตำบล แล้วก็นักปราชญ์ชาวบ้านอสมอะไรพวกนี้นะครับแต่เราจะต้องมีตัวแทนภาคประชาชนไปมีสิทธิ์มีเสียงในในกรรมการด้วยของเขตเราเนี่ยได้ร่วมมือกับกลไกภาคนะ ได้จัดประชุมเพิ่มศักยภาพให้ให้สมาชิกในศูนย์ประสานงานนะครับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กับมิตรภาพบำบัดจิตอาสาต่างๆเนี่ยให้เข้าใจอุดมการณ์ของเรื่องคำว่ากองทุนตำบลให้เข้าใจหลักการแล้วก็ ให้เข้าไปเป็นกรรมการกองทุนด้วยนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เราทำได้ดีมากเลยเพราะว่า ในเขตอุบลเนี่ยมีกองทุนทั้งหมดหกร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งนะครับ
ค่ะ
เรามีภาคประชาชนที่เราอบรมมีผ่านผ่านกระบวนการสร้างศักยภาพเนี่ยเข้าไปทั้งสิ้นสองร้อยสี่สิบเจ็ดแห่งเป็นก็คิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่บางจังหวัดเต็มร้อยนะครับอย่างมุกดาหารเนี่ยมีห้าสิบสี่กองทุนเนี่ยมีตัวแทนที่เราที่ผ่านการอบรมจากเราเนี่ย ทั้งห้าสิบสี่กองทุน
ค่ะ
อำนาจเจริญหกสิบกองทุนเนี่ยไปทั้งหมดหกสิบกองทุนเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นตัวแทนที่ที่ติดอาวุธเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไปช่วยให้ให้กองทุนเนี่ย ทำโครงการด้านส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขตเราถือว่าเป็นเป็นเป็นเขตที่ภูมิใจมากนะครับที่ได้ทำทำเรื่องกระบวนการนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ
แล้วภาคประชาชนเขาก็ดีใจที่เขาได้เข้าไปมีส่วนร่วมผลักดันโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนของเขาอะนะครับ
ค่ะ
อิจฉานะคะอาจารย์เพราะว่ากรุงเทพมหานครยังตั้งไม่ได้
อืม
อันนี้น่าน่าน่าสงสารทางกรุงเทพเพราะว่าผมเคยผมเคยไปรับฟังความคิดเห็นกับพี่น้องอสมที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
หลายท่านก็เสนอว่าทำไมกรุงเทพทำไม่ไม่ทำคือคือจริงๆไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับแต่แต่เรายังไม่ ไม่สนับสนุนให้ให้เกิดเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครยัง ยังไม่รับหลักการนี้นะครับ
มีมี
อาจจะไม่ได้ไม่ได้เกิดการรวมตัวกันแบบที่อีสานล่างเนาะ
เรียนเรียนอาจารย์ว่า ตอนตอนนี้มี มีบางส่วนที่ยื่นจดหมายถึงกทมแล้วค่ะอาจารย์เรืองศิลป์แต่ก็ยัง
ค่ะ
ใช่ใช่ทราบข่าวอยู่ครับ
ติดขัดบางส่วนอยู่แบบอิจฉาอุบลนะอิจฉาอิจฉา
ค่ะ
คือพี่น้องพี่น้องอสมที่กทมเนี่ยก็ก็เคยนั่งโสเลเสวนาด้วยกันอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทางท่านอสมเหล่านั้นท่านก็บ่นบ่นให้ฟังอยู่แต่ว่าเราก็มีกระบวนการอย่างที่ว่ายื่นยื่นยื่นหนังสือที่กทมในส่วนหนึ่งแล้วก็ คือกทมเสียเปรียบมากเพราะงบประมาณที่ลงไปลักษณะเนี้ยเขตอื่นเขาเอาไปหมดนะครับกทมไม่ได้เลย
ค่ะ อืมนะคะอาจารย์ถ้างั้นให้อาจารย์เล่าเรื่องของการให้บริการที่เข้าใจว่าถ้ามีการรวมกลุ่มกันแบบนี้นะคะมีการดูแลจัดสรรงบประมาณต่างๆประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยการดูแลผู้ป่วยก็น่าจะเอ่อเป็นไปได้ได้อย่างครบวงจรแล้วก็ครอบคลุมอาจารย์พอจะมีพอจะมีตัวอย่างไหมคะว่ากรณีของผู้ป่วยลักษณะแบบไหนที่เราสามารถให้บริการได้แบบครบวงจรเลย
ใช่ครับ ถ้าถ้าผู้ป่วยที่
ค่ะ
ในในชุมชนต่างๆในชนบทเนี่ยเข้ามารักษาครบวงจรเนี่ยนะครับหมายความว่า
ค่ะ
คือ จากถ้าสมมติว่าเป็นเคสที่หนักๆเนี่ยนะครับจากโรงพยาบาลตำบลโรงพยาบาลโรงพยาบาลอำเภอ
ค่ะ
การการการส่งต่อเนี่ยระบบเราเราส่งต่อให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากตำบลอำเภออำเภอโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยเมื่อเสร็จจากการรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วก็ส่งตัวกลับ ซึ่งเดิมเนี่ยการส่งตัวกลับเนี่ยเรา คือทางโรงพยาบาลไม่จัดไม่จัดรถรับส่งกลับให้นะครับแต่ตอนหลังนี่มีกลุ่มมิตรภาพบำบัดมีจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกันแล้วก็มีกองทุนตำบลจากอบตต่างๆเนี่ย ให้ให้การสนับสนุนรวยรับผู้ป่วยกลับนะครับ
ค่ะ
เมื่อไปอยู่ที่ชุมชนแล้วเนี่ย ถ้า <coughs> เป็นผู้ป่วยที่ต้องดูแลดูแล ต่อเนื่องเนี่ยนะครับสมมติว่าเขาเขาต้องการอยู่ที่คือจริงๆเราอยากให้กลับไปอยู่บ้านพอกลับไปอยู่บ้านเนี่ยถ้าไม่มีญาติพี่น้องดูแลเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า caregiver นะครับผู้ให้การดูแลผู้บริบาลนักบริบาลเนี่ยนะครับก็จะไปช่วยบริบาลช่วยดูแลผู้ผู้ผู้ป่วยที่อยู่ติดเตียงเหล่านั้นที่ที่กลับไปอยู่ชุมชนเหล่านั้นนะครับคือแทนที่จะที่ปล่อยให้อยู่แบบโดดเดี่ยวแบบไม่มีพี่ไม่มีน้องดูแลอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีญาติเนี่ยเราก็จะมีตัวนี้ครับตัว caregiver
มีคนไปเยี่ยมใช่ไหมคะ มี caregiver ที่อาจารย์พูดถึงนี่ไปเยี่ยมแทนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็ ไปเยี่ยมแทนและดูแลด้วยครับไม่ใช่เยี่ยมทำอย่างเดียวเช่นแล้วก็จะมีหน่วยหน่วยจากโรงพยาบาลตำบลหรือโรงพยาบาลชุมชนเข้าไปช่วยด้วยนะครับเช่นว่า เขาจะมีเขาเรียกว่าสหวิชาชีพครับนอกจาก caregiver ซึ่งอยู่มีอยู่ในหมู่บ้านแล้วเนี่ย <coughs> ทีมสหวิชาชีพก็จะไปเป็นระยะระยะ อ่าบางบางคนจำเป็นต้องไปทุกสัปดาห์ก็จะไปทุกสัปดาห์มีนักกายภาพบำบัดมีคุณหมอวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีเภสัชกรมีทีมทีมสหวิชาชีพทั้งหมดที่เข้าไปดูแลนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนี่จะไม่ คือคือตอนนี้ในยุคนี้คงไม่ลำบากมากนักนะครับที่ที่จะได้รับการดูแลจากหน่วยบริการของรัฐหรือของภาคเอกชนคือสปสช.เราไม่ได้ดูแลเฉพาะ รัฐลงหน่วยบริการของรัฐนะครับ หน่วยบริการของเอกชนแล้วก็มีเราก็ทำความร่วมมือกันอยู่นะครับ
ค่ะดิฉันเคยเห็นคนที่เป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบค่ะคุณกนกวรรณอาจารย์หมอเรืองศิลป์คะเขาก็ไปที่โรงพยาบาลได้รับการผ่าตัดฟื้นฟูเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็มีรถส่งกลับเหมือนที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยชาวบ้านก็พูดติดปากว่ารถ
ค่ะ
refer โอ้โหทันสมัย
ค่ะ
ครับ
มาก
อืม
และหลังจากนั้นนะคนที่เป็น หลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยเขาก็เป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
แขนแขนอ่อนแรง เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือมีคนไปทำเหมือนกับกงล้อจักรยานค่ะคุณหมอเรืองศิลป์
อ๋อครับ
แล้วก็ใช้เชือกดึงเหมือนเหมือนที่ฉันเห็นเหมือนในศูนย์ฟื้นฟูผู้พิการที่ศูนย์สิรินธรที่กรุงเทพเลยอ่ะ
คล้ายๆกันเลยครับ
คล้ายๆกันใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
ครับ
อันนี้เขาทำอย่างง่ายนะอาจารย์เขาทำจากล้อจักรยานแล้วก็มีคน
แบบ ล้อจักรยานบ้างทำจาก
มีคนช่วยดึงช่วยดึง
ค่ะ
แล้วก็
ทำจากลอกลอกที่ใช้ก่อสร้างบ้างอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่เรียกไม่ถูกเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเรียกไม่ถูก
ครับ
ค่ะ
แล้วบางคนก็เอาเอายางยางในมอเตอร์ไซค์ยางในจักรยานที่มันขาดที่มันรั่วแล้วเนี่ยมามาเป็นเครื่องมือออกกำลังกายครับ
ค่ะ
พวกนี้ทางนักกายภาพเขาก็จะช่วยสอนให้ผมแสดงว่า ท่านผู้ดำเนินรายการเนี่ยได้ไปเยี่ยม หมู่บ้านเยี่ยมคนไข้เป็นประจำอยู่นะถ้าจะเห็นท่านท่านท่านถึงได้เห็นอย่างนี้นะครับ
อันอันนี้เพิ่งเห็นตอนตอนที่กลับบ้านนี้ค่ะอาจารย์เพิ่งจะไปเมื่อตอนสักเอ่อเข้าพรรษาเนี่ยค่ะก็เลยได้ติดสอยห้อยตามน้องที่เป็นอสมไปเขาบอกว่า
ครับ
พี่ๆไปเยี่ยมผู้ป่วยกันก็เลยซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้าไปแ
ดีมากเลย
ค่ะ
ล้วก็ไปเจอแบบนี้ค่ะอันนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอาจารย์
ครับ ครับก็ก็ดีฮะเราเรา คนคนที่ภูมิใจที่สุดคือคือคนที่ไปดูแลอย่างที่พี่น้องที่เป็นชาวบ้านที่ไปดูกันเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นผู้ป่วยอย่างเช่นที่ ที่ท่านผู้อำนวยการได้ยกตัวอย่างว่าคนพิการเนี่ยดูแล
ค่ะ
ไปคนที่เป็นอัมพฤกษ์เราไปช่วยเขาจนเขาสามารถเดินได้ทำนึ่งข้าวกินได้ซักผ้าเองได้เนี่ยถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากเลยจากเดิมที่กินกินนอนนอนทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเองเนี่ยเป็นสิ่งที่หน่วยบริการไม่ว่า จะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลและทีมงานสหวิชาชีพแล้วก็พี่น้องอสมพี่น้อง caregiver เนี่ยนะครับนักที่ภาษาไทยเราเรียกนักบริบาลนะครับ
ค่ะ
ก็คือได้ไปช่วยแล้วมันเกิดผลชัดเจนนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้การการเกื้อกูลของพี่น้องเราเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ทิ้งกันเนี่ยจะทำให้เกิดสภาพสังคมที่ดีขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ค่ะคงต้องให้อาจารย์ทิ้งท้ายแล้วค่ะ
แหม น่าเสียดายคุยแป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> อาจารย์หมอเรืองศิลป์ทิ้งท้ายด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับผม คือสภาพการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐกับรัฐกับเอกชนและกับภาคประชาชนเป็นสิ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้ได้เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็มีอะไรก็ใช้ใช้เวลาเวลาเป็นเวทีมาคุยกันนะครับอย่างเช่นอยู่ของสปสช.ก็จะมีศูนย์ประสานงานนะครับศูนย์ประสานงานภาคประชาชนกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็มีหมายเลขนะครับหมายเลขสายด่วนของเราหนึ่งสามสามศูนย์ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ เริ่มต้นก็เรื่องสิทธิต่างๆเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ไปรับบริการแล้วไม่ได้ไม่ได้ดังใจหรือว่าเกิดความเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ปรึกษาเราจะให้คำปรึกษาได้โดยผ่านทางหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์ซึ่งหมายเลขสายด่วนของสปสช.ครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นโอกาสดีที่ได้คุยกันกับอาจารย์หมอนายแพทย์เรืองศิลป์ เถื่อนนาดีผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีไว้โอกาสหน้าคุยกันอีกครั้งนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ขอบพระคุณค่ะสวัส
ขอบพระคุณครับ
ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คงจะ